ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สบายดีท่านผู้ฟังที่ฮัก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับอาจารย์ชลชาติภูวงศาในรายการภาษาลาว เราก็ยังอยู่ชุดเดิมคือชุดสบายดีเวียงจันทน์นะครับ ผมก็มาทำหน้าที่เป็นประจำในวันและเวลาเช่นนี้ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ ลูกศิษย์ที่น่ารักของผม ท่านก็มาเรียนอยู่ด้วยเหมือนที่เคยนะครับ สบายดีอาจารย์พนอ
สบายดีอาจารย์ชลชาติ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพ ดิฉันก็เข้ามานั่งเป็นตัวแทนนักเรียนรุ่นเยาว์
ครับผม
<laughs> รุ่นเยาว์นะคะ ที่จะเรียนภาษาลาวชุดสบายดีเวียงจันทน์ คุณผู้ฟังเงียบหายกันไปเลยนะคะ อาจารย์ชลชาติคิดถึงนะคะ อยากเห็นลายมืองามๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาลาว ที่เขียนเข้ามาทักทายมาสอบถามหรือว่าแนะนำติชมรายการกันนะคะ ที่รายการภาษาลาว สถานีวิทยุศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 นะคะ
หวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะไม่เบื่อที่จะติดตามเรียนภาษาลาวกับผมและอาจารย์พนอนะครับ ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก ท่านก็ตั้งใจเรียนทุกครั้งนะครับที่ได้มาอัดรายการนะครับ
ค่ะ ก็นอกจากจะตั้งใจเรียนแล้วเนี่ย อยากจะพูดให้คล้ายๆภาษาลาวมากที่สุด แต่ยังไม่กล้า เอาเป็นว่าจะค่อยๆจำเอาไว้นะคะ
ครับ
แล้วไปแอบพูดหลังไมค์
ครับ ก็ฝึกฝนได้นะครับเนาะเนื่องจากว่าเป็นภาษาที่ไม่ยาก
<laughs> ค่ะ แล้วที่สำคัญภาษาทุกภาษานะคะ เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกทักษะ ก็คือใช่ค่ะ
และเรียนรู้นะครับ
เรียนรู้ ฝึกบ่อยๆ จนชำนาญ นั่นแหละเขาเรียกว่าทักษะ
ครับ
วันนี้อาจารย์ชลชาติมีอะไรมาสอนคะ
วันนี้ใช่ไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีตอนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการต่อรองราคานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เผอิญว่าของที่ซื้อมาแล้วไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจไปเปลี่ยนเขาเนี่ยเอ๊ะ
ใส่ไม่ได้ใช่
เขาจะยอมไหม
นั่นล่ะสิ
ก็คืออาจารย์จะสอนเรื่องของการขอเปลี่ยนสินค้า
ใช่ครับ
แล้วบางที่เขาเขียนว่าซื้อแล้วไม่รับคืน
ไม่รับ คืน
ไม่รับเปลี่ยน
เปลี่ยน
ก็ต้องทำใจนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดร้านไหนเขาใจดี
ครับ
เขาก็จะบอกว่าใส่ไม่ได้เอามาเปลี่ยนนะคะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบริการหลังขายแล้วก็จูงใจลูกค้าให้กลับมาอีก
การขาย แน่นอน
นะคะ
นะครับ
เอาละค่ะ เราจะได้หรือไม่ได้ เรามาเรียนรู้กันตามอาจารย์ชลชาติดีกว่านะคะ คุณผู้ฟังคะ ดิฉันถือปากกาพร้อมจดแล้วค่ะ คุณผู้ฟังพร้อมหรือยังคะ
ครับ ในตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมเรื่องของตัวอย่างบทสนทนามาฝากท่านผู้ฟังอีกเหมือนเคยนะครับ และผมก็คงจะต้องให้ลูกศิษย์ของผมก็คืออาจารย์พนอนะครับ ท่านเป็นคนแปลเป็นภาษาไทย ท่านผู้ฟังก็ช่วยอาจารย์ท่านด้วยนะครับ
เราจะแปลไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พวกเราพร้อมแล้วเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับ ประโยคแรกนะครับ สบายดี แวเบิ่งก่อนได้ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง สบายดี แวเบิ่งก่อนก็ได้ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
แปลว่า สวัสดีค่ะ แวะดูก่อนก็ได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะแบบนี้
ถูกต้องครับ
ต้องทำน้ำเสียงอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการจูงใจ
ค่ะ มีไมตรีอย่างยิ่งเลยนะคะ
ลูกค้าใช่ ครับผม มาฟังประโยคถัดไปนะครับ สบายดี เจ้าจื่อข้อยได้บ่ ข้อยเคยมาซื้อเสื้อเชิ้ตนำเจ้า สบายดี เจ้าจื่อข้อยได้บ่ ข้อยเคยมาซื้อเสื้อเชิ้ตนำเจ้า แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
สวัสดีครับ แต่จื้อแปลว่าอะไรคะ
จื่อก็คือจำ
จำนะคะ จื่อใช่ไหมคะเขียนเป็นภาษาไทยก็คงจะจออือจือไม่เอกจื่อนะคะ
ครับ อือจือไม่เอกจื่อ
จื่อแปลว่า
จำ
จำนะคะ
ใช่
สวัสดีครับ คุณจำผมได้ไหมครับ ผมเคยมาซื้อเสื้อเชิ้ตกับคุณไงครับ
ครับผม
แน่
ถูกต้องนะครับ ประโยคถัดไป มื้อนั้น เจ้าซื้อเสื้อเชิ้ตแขนยาวไปแม่นบ่ ข้อยจื่อได้แล้ว เจ้าอยากได้หยังอีกบ่ มื้อนั้น เจ้าซื้อเสื้อเชิ้ตแขนยาวไปแม่นบ่ ข้อยจื่อได้แล้ว เจ้าอยากได้หยังอีกบ่
โอ้ ภาษาลาวเขาก็มีอือมีอีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับไม่แน่ใจสักนิดนึง
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ
อะไร
ออ่าง สระอือ แล้วใช้มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ
ครับ
แล้วก็
จุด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 
จุดจุดจุดสามจุด
ครับ
ก็จะออกเสียงว่า อืม นะคะทำเสียงอย่างนี้นะคะ
ครับ
อืม หรือไม่ก็ เอ๊ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
วันนั้นคุณซื้อเสื้อเชิ้ตแขนยาวไปใช่ไหมคะ ฉันจำได้แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้คุณอยากได้อะไรอีกไหมคะ
ครับ
แน่ แปลแบบนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ มาฟังคำตอบนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
บ่ ข้อยขอคืนเสื้อตัวนี้ได้บ่ บ่ ข้อยขอคืนเสื้อตัวนี้ได้บ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ไม่หรอกครับ ผมขอคืนเสื้อตัวนี้ได้ไหมครับ
ครับ ประโยคถัดไปนะครับ มันเป็นหยัง มันขาดบ่ มันเป็นหยัง มันขาดบ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
มันเป็นอะไรคะ มันขาดหรือเปล่า
ครับ มาฟังคำตอบนะครับท่านผู้ฟัง บ่ มันบ่ขาดดอก มันบ่พอดีกับข้อย บ่ มันบ่ขาดดอก มันบ่พอดีกับข้อย
อ๋อ ไม่หรอกครับ มันไม่ได้ขาดหรอก แต่ว่ามันไม่พอดีกับผม
ครับผม ใช่ครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ฟังอาจจะไม่เป๊ะทุกคำต่อคำก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือแปลเอาความ
ครับผม
อย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชักเริ่มเป็นบทสนทนาธรรมชาติมากขึ้นแล้วนะคะ
ครับผม มาฟังประโยคถัดไปนะครับ เจ้าบ่มักสีมัน หรือว่ามันใหญ่เกินไป เจ้าบ่มักสีมัน หรือว่ามันใหญ่เกินไป
คุณไม่ชอบสีมันเหรอคะ หรือว่ามันใหญ่เกินไป
ครับผม ทีนี้มาฟังคำตอบนะครับ เขาจะว่าไง ท่านผู้ฟังก็คงจะแปลได้สบาย
ค่ะ
ประโยคถัดไปนะครับ บ่แม่น ข้อยมักสีนี้แล้ว แต่มันตัวน้อยเกินไปสำหรับข้อย บ่แม่น ข้อยมักสีนี้แล้ว แต่มันตัวน้อยเกินไปสำหรับข้อย แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เปล่าหรอก ไม่ใช่หรอกครับ ผมชอบสีนี้แล้วล่ะ แต่ว่ามันตัวเล็กเกินไปสำหรับผม
ครับ นะครับ ประโยคถัดไป ข้อยต้องขอโทษนำ ข้อยบ่ฮับคืนสินค้า แต่เจ้าก็สามารถเปลี่ยนเอาโตที่พอดีกับเจ้าได้ ข้อยต้องขอโทษนำ ข้อยบ่ฮับคืนสินค้า แต่เจ้าก็สามารถเปลี่ยนเอาตัวที่พอดีกับเจ้าได้ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือฉันไม่รับคืนสินค้านะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถเปลี่ยนเอาตัวที่พอดีกับคุณไปได้นะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังก็แปลได้
ใช่ครับ เพราะว่าไม่ได้ยากและก็ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ
ไม่ได้ยาก ค่ะ
เป็นภาษาที่ฟังแล้วก็อย่างที่เคยมีแฟนรายการเขียนจดหมายมาใช่ไหมครับ
บอกว่าเหมือนกับฟังภาษาไทยอีสานกับเหนือเลย
ภาษาไทยอีสาน ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็รากศัพท์ส่วนมากก็จะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าภาษาลาวนั้น
ค่ะ
คนที่มาปรับปรุงภาษาลาวอีกครั้ง ก็พยายามที่จะทำให้เป็นรูปแบบภาษาลาวที่สามารถอ่านและเขียนได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นบทสนทนาตอนที่1นะครับ ทีนี้มาดูบทสนทนาการเปลี่ยนสินค้าอีกตอนที่2นะครับ ว่าเขาจะพูดกันว่าอย่างไรบ้างนะครับ ท่านผู้ฟัง
ก็คืออีกสถานการณ์หนึ่งนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
เวลาท่านผู้ฟังได้ไปซื้อสินค้าที่ประเทศลาวหรือ มีหญิงลาวมาทำงานในเมืองไทยอาจจะพูดภาษาลาว ท่านผู้ฟังก็จะได้นำตัวอย่างบทสนทนาเหล่านี้ไปปรับใช้ในการสนทนาขณะนั้นได้นะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคแรกครับท่านผู้ฟัง ข้อยขอคืนอันนี้ได้บ่ ข้อยขอคืนอันนี้ได้บ่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมขอคืนสินค้านี้ได้ไหมครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยก็คืออะไรที่ถืออยู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
นะคะ เราก็เป็นสินค้าซะ
ครับผม
ค่ะ
ประโยคถัดไปนะครับ มันแม่นหยังน้อ ข้อยขอเบิ่งก่อนได้บ่ มันแม่นหยังน้อ ข้อยขอเบิ่งก่อนได้บ่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
มันคืออะไรล่ะ ฉันขอดูก่อนได้ไหมคะ
ครับ ประโยคคำตอบนะครับ ได้ มันคือเสื้อเชิ้ตแขนยาว ได้ มันคือเสื้อเชิ้ตแขนยาว แปลเป็นไทยก็คือ
ได้ครับ มันคือเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับ
ครับ ประโยคถัดไป มันมีหยังผิดพลาดบ่ หรือเจ้าบ่มักแบบนี้ มันมีหยังผิดพลาดบ่ หรือเจ้าบ่มักแบบนี้ แปลเป็นไทยก็คือ
มันมีอะไรผิดพลาดเหรอคะ หรือว่าคุณไม่ชอบแบบนี้คะ
ครับ มาฟังคำตอบครับท่านผู้ฟัง มันบ่มีหยังผิดพลาดดอก ตัวมันใหญ่เกินไป ข้อยใส่บ่พอดี มันบ่มีหยังผิดพลาดดอก ตัวมันใหญ่เกินไป ข้อยใส่บ่พอดี แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
มันไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกครับ ตัวมันใหญ่เกินไป ผมใส่ไม่พอดีนะครับ
ครับ แสดงว่าคนซื้ออาจจะตัวเล็กกว่าเสื้อ
แล้วทำไมไม่ลองให้ดีซะก่อน
นั่นละสินะครับ
<laughs> เอ๊ะ สงสัยจะกลับไปหาคนขายอีกรอบหนึ่งมั้ง
ครับผมอาจจะประมาณนั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ
ประโยคถัดไปนะครับ เจ้าจื่อได้บ่ว่าเจ้าซื้อไปมื้อใด เจ้าจื่อได้บ่ว่าเจ้าซื้อไปมื้อใด
คำว่าจื่อจำได้ไหมคะ จื่อแปลว่าจำนะคะ
จำ ใช่
คุณจำได้ไหมคะว่าคุณซื้อไปเมื่อไหร่
ครับ คำตอบก็คือ ข้อยบ่ได้เป็นคนซื้อเอง ข้อยบ่ได้เป็นคนซื้อเอง แปลเป็นไทยก็คือ
ผมไม่ได้เป็นคนซื้อเองครับ
ครับ
อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมถึงมาเปลี่ยนแล้วบอกว่าใส่ไม่พอดี
ครับ <laughs> ประโยคถัดไปนะครับ
<laughs> ค่ะ เชิญต่อค่ะ
เจ้าบ่ได้ซื้อเสื้อเอง ผู้ใดซื้อให้เจ้า เจ้าบ่ได้ซื้อเสื้อเอง ผู้ใดซื้อให้เจ้า
อ้าว คุณไม่ได้ซื้อเอง แล้วใครซื้อให้คุณล่ะคะ
ครับ ครับ ท่านผู้ฟังมาฟังคำตอบนะครับ ภรรยาของข้อยเป็นคนซื้อให้ข้อย ภรรยาของข้อยเป็นคนซื้อให้ข้อย ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ
ภรรยาของผมเป็นคนซื้อให้ผมครับ
โอ้โห น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย เอ๊ะ เป็นภรรยายังไง กะขนาดเสื้อสามีไม่ถูก
แสดงว่าไม่ได้เจอกันนาน
ชักงง <laughs> ชักงงค่ะ
ครับผม
<laughs> เชิญต่อค่ะ
ครับ ประโยคถัดไปนะครับ ข้อยขอเสื้อกับใบฮับเงินแด่ เจ้าสิเปลี่ยนเป็นตัวน้อยให้พอดีกับเจ้าบ่ ข้อยขอเสื้อกับใบฮับเงินแด่ เจ้าสิเปลี่ยนเป็นตัวน้อยให้พอดีกับเจ้าบ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันขอดูเสื้อกับใบเสร็จรับเงินหน่อยได้ไหมคะ ใบฮับเงินน่าจะหมายถึงใบเสร็จรับเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือ ฉันขอดูเสื้อกับใบเสร็จหน่อยนะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นตัวเล็กให้พอดีกับคุณไหมคะ
ครับ มาดูประโยคถัดไปนะครับ ข้อยขอเป็นเงินสดคืนได้บ่ ข้อยขอเป็นเงินสดคืนได้บ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมขอเป็นเงินสดคืนได้ไหมครับ
มาฟังคำตอบนะครับท่านผู้ฟัง บ่ได้ แต่ข้อยสามารถให้เครดิตของฮ้านกับเจ้าได้ บ่ได้ แต่ข้อยสามารถให้เครดิตของฮ้านกับเจ้าได้ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ไม่ได้หรอกค่ะ แต่ฉันสามารถให้เครดิตของร้านแก่คุณได้
ครับ
เอ๊ะ หมายความว่าไง ไม่คืนเงิน
ไม่คืนเงิน แต่อาจจะ
ให้เครดิต
ให้เครดิตนะครับ หรืออาจจะเป็นตั๋วเงิน
เป็นข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง
ใช่ ครับ
มาฟังกันต่อนะคะ
ประโยคถัดไปนะครับ มันแม่นหยังข้อยบ่เข้าใจ มันแม่นหยังข้อยบ่เข้าใจ
นี่คิดเหมือนกันเลย
ครับ
เอ๊ะ มันคืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ
ครับ มาฟังคำอธิบายนะครับ เสื้อเชิ้ตราคา 40,000 กีบแม่นบ่ เสื้อเชิ้ตราคา 40,000 กีบแม่นบ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เสื้อเชิ้ตราคา 40,000 กีบใช่ไหมคะ
ครับ คำตอบก็คือ เจ้าแม่นแล้ว เจ้าแม่นแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ
มาดูประโยคถัดไปนะครับ ข้อยสิให้คูปองสินค้าของฮ้าน ในราคา 40,000 กีบ หรือเจ้าสิเปลี่ยนเอาตัวใหม่เลยก็ได้ ข้อยสิให้คูปองสินค้าของฮ้าน ในราคา 40,000 กีบ หรือเจ้าสิเปลี่ยนเอาตัวใหม่เลยก็ได้ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ฉันจะให้คูปองสินค้าของร้านในราคา 40,000 กีบนะคะ หรือว่าคุณจะเปลี่ยนเอาตัวใหม่ไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ฟังทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประโยคตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการขอคืนสินค้าหรือจะบอกว่าขอเปลี่ยนสินค้าก็ได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งเราไปซื้อสินค้าที่ไหนนะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้
ใช่
ซึ่งดิฉันคิดว่าเวลาที่ไปขอเปลี่ยนสินค้าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ว่าการใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องเหมาะสม
ครับผม ครับ
มีอัธยาศัยไมตรีซึ่งกันและกันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ แน่นอนครับอาจารย์
นะคะ ถ้าไปโมโหโทโสใส่กันหรือว่าไม่รับลูกค้า ส่วนลูกค้าก็เขาเปลี่ยนแค่นี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่นะคะ ซึ่งในชีวิตจริงเราเจอทุกแบบที่เราได้คุยกันในวันนี้
ครับผม แม่นแล้ว
ค่ะ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังก็จะได้สินค้าที่ถูกใจ แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ ก็ได้สินค้าชิ้นใหม่ไปแทน
ครับส่วนตัวที่เราซื้อไปแล้ว
ค่ะ
อาจจะเอาไปให้ญาติหรือคนที่เรารู้จักสนิทใกล้ชิดก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าการให้นั้นพระพุทธศาสนาสอนไว้แบบนี้นะครับเสริมนิดหนึ่งจะเป็นเหตุได้มาซึ่งโภคทรัพย์อันมากนะครับและขจัดความโลภด้วยนะครับ
รู้จักการให้ก็คือการรู้จักแบ่งปัน
ครับ แบ่งปัน
พูดคำสั้นๆง่ายๆคำเดียวคือทาน
ให้ อ๋อทานใช่ไหมครับ
อ้าว อาจารย์บอกว่า
ให้
พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะก็ต้องใช้คำว่าทาน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านเราชาวบ้านเราก็บอกว่าให้
บ้านเราก็คือ ให้ใช่ครับผม
<laughs> แล้วการให้นั้นก็มีตามสถานะ ถ้าเราให้ผู้ที่สูงส่งกว่าเรา
ครับ ครับ
เช่นพระสงฆ์เราไม่เรียกว่าให้
แม่
เราต้องใช้คำว่าถวาย
ครับผม
ภาษาลาวใช้คำว่าอะไรคะ
ถวายคือกัน
ถวายคือกัน
แม่นแล้ว
แต่ถ้าเป็นคนเสมอกันเราก็ใช้คำว่าให้
ให้
นะคะ
ครับ
เอาล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ใครก็สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นเองสาธุ
และผู้รับ ถูกต้องนะครับ ครับภาษาลาวก็ใช้คำนี้เหมือนกัน
สาธุ
แม่นแล้วสาธุนะครับ
<laughs>
สถานีวิทยุศึกษา
มาสรุปคำศัพท์นะครับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งคำแรกก็คือคำว่าแวเบิงแวเบิงแปลเป็นไทยก็คือ
แวะดู
ครับผม
แวนะคะ วอแอแวไม่เอก
ไม่เอกแว
นิดนึงแว
ครับ
คล้ายๆแวะ แต่เขาไม่แวะ เขาแวะ
ครับผม
เบิง
แวเบิงนะครับ
เบิง ค่ะ
คำถัดไปนะครับ จือ จือก็คือ
จำค่ะ เมื่อกี้ย้ำไป2ครั้งแล้ว
ครับ บ่มัก บ่มัก
ไม่ชอบ
ตัวน้อย ตัวน้อย
ตัวเล็ก
ครับ บ่ฮับคืน บ่ฮับคืน
ไม่รับคืน
มันแม่นหยัง มันแม่นหยัง
มันคืออะไร
ขอเบิ่ง ขอเบิ่ง
ขอดู
ผู้ใด ผู้ใด
ใคร
ใบฮับเงิน ใบฮับเงิน
ใบเสร็จซึ่งชื่อจริงๆคือใบสำคัญรับเงิน
อ๋อครับ
แต่ในภาษาพูดเราจะเรียกใบเสร็จรับเงินหรือใบเสร็จ
ใช่ ใบเสร็จรับเงิน ใช่
แต่ตัวหนังสือที่ถูกต้องเราจะใช้คำว่าใบสำคัญรับเงิน
อ๋อ ครับ ภาษาลาวก็คือใบฮับเงิน
นะคะ เรามีคำว่าสำคัญเข้าไปหน่อยหนึ่ง
นั่นเองนะครับ อ๋อ ครับผม
สำคัญจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ขูดค่าอะไรก็ไม่ได้ถ้าจะแก้ต้องเซ็นชื่อกำกับ
ไม่ได้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ฟังจะต้องใช้ใบสำคัญรับเงินไปเบิก
เบิกนี่แหละสำคัญ
ต้องตรวจนะคะ ยิ่งถ้าเป็นราชการวันที่ก็ยิ่งสำคัญ
ครับ ครับ
สถานที่จังหวัดสำคัญหมดเลย
ใช่ครับ
มันจึงมีคำว่าใบสำคัญรับเงินนั่นเอง
สำคัญ อ๋อครับ ถ้าเป็นภาษาลาวคำนี้ก็จะบอกว่า ใบสำคัญหับเงินนะครับ
ค่ะ แล้วลายเซ็นก็ต้องชัดเจนถูกต้องขูดลบขีดค่าก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะครับ
ปั๊มก็ไม่ได้นะคะ <laughs> เอาละค่ะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่วันนี้ดิฉันกับคุณผู้ฟังก็ได้เรียนไปอีกรายการหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็สอนให้เราอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน
ครับผม
แล้วแหมอยากไปซื้อจริงๆจังค่ะ
<chuckles> ครับ ตัวผมสอนเองผมก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าชีวิตจริงมันก็เป็นแบบนี้นะครับ บางครั้งบางเทื่อผมไปซื้อเสื้อผ้านะครับ
ค่ะ
แต่ดีหน่อยที่ห้างเขาก็จะมีห้องเล็ก
ที่ห้างหรือว่าร้านบางร้านเขามีห้องลองเสื้อ
ๆครับ ครับ
เราก็จะไม่เจอปัญหานี้
ครับ
นะคะ แต่ในกรณีที่ซื้อไปฝากกันมันก็จะเกิดปัญหาได้กะ
ครับ ปัญหาใช่
คุณผู้ฟังคงไม่ลืมว่าเสื้อแต่ละยี่ห้อแต่ละร้าน
ครับ
เบอร์ที่เขาติดเอาไว้ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
รูปทรงของเสื้อ
ครับ
ผ้าก็ไม่เท่ากันอีก
ไม่เท่ากันครับ
นะคะบอกว่าขนาดนี้ของร้านเนี้ยผ้าแบบเนี้ยคุณผู้ฟังนึกภาพออกทันทีเลยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นห้างใหญ่ๆเขาก็จะมีใบให้เราถือไว้
ครับ
เวลาจะไปเปลี่ยนสินค้าเอาใบเข้าไปด้วย พร้อมกับใบสำคัญรับเงิน
ใช่ แม่นแล้ว
ได้เปลี่ยนแน่ๆ
เจ้า
แต่ว่าไม่ใช่ใส่สะเปื้อนยับเชียวหนอ
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
ครับท่านผู้ฟังแหมมาถึงตรงนี้นะครับ
เราสนทนาเราฝึกพูดฝึกเขียนเรียนรู้ตามอาจารย์ชลชาติ คุณผู้ฟังที่อยู่ทางฝั่งลาวก็สามารถฟังรายการเราได้
ได้ครับ
ทาง www.moeradiothai.net
ครับ
คลิกเข้ามาที่วิทยุศึกษาฟังอาจารย์ชลชาติได้ที่เวียงจันทน์และทุกๆที่ทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ ครับผมแหมฟังแล้วน่าปลื้มนะครับท่านผู้ฟังเพราะว่าผมคิดว่าคนที่จะได้รับฟังผมสอนภาษาลาวนั้นคงจะเป็นแค่คนไทยเท่านั้นอันที่จริงไม่ใช่นะครับ
ทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลกนะครับ
แล้วคลิกฟังย้อนหลังได้6เดือนหลังออกอากาศด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะส่งภาษามาจากแดนไกลก็ได้นะคะ
ครับผม ครับ อะไรครับท่านผู้ฟังถ้าท่านผู้ฟังสงสัยตรงไหนอยากจะถาม หรือต้องการที่จะให้ทางรายการปรับปรุงอะไรยังไงเพิ่มเติมตรงไหนท่านผู้ฟังก็สามารถเขียนจดหมายมาถึงรายการภาษาลาวได้ผมก็จะได้ปรับปรุงเพื่อที่จะ ให้ได้รายการที่สมบูรณ์แบบนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ที่อยู่ ก็ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์10400นะครับ ครับมาถึงตรงนี้เวลาของทางรายการก็หมดพอดีนะครับผมอาจารย์ชลชาติภูวงศาและ
ดิฉันพนอธรรมเนียมอิน
ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปด้วยบทเพลงลาวที่มวลที่ไพเราะไพเราะนะครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าสบายดี
สบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ